สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็พบกับวิชาการงานนะคะในสัปดาห์นี้ เราถึงหน่วยการเรียนรู้ที่2กันแล้วนะคะ เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างในสัปดาห์นี้ เรื่องแรกก็เป็นเรื่องการปลูกไม้ประดับนะคะ เรื่องที่2ก็เป็นประโยชน์ของไม้ดอกไม้ประดับนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
การปลูกไม้ดอกไม้ประดับ ความหมายของไม้ดอกไม้ประดับ ไม้ดอกไม้ประดับเป็นพืชที่ปลูกไว้เพื่อใช้ประดับตกแต่งสถานที่ต่างๆ เช่น บ้าน โรงเรียน สวนสาธารณะ การปลูกไม้ดอกไม้ประดับเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และปลูกเพื่อจำหน่ายเป็นอาชีพได้นะครับ ไม้ดอกคือพืชที่มีดอกสวยงามและมีกลิ่นหอม เช่น กุหลาบ บานชื่น ดาวเรือง บานไม่รู้โรย เป็นต้น ไม้ดอกเหล่านี้ส่วนใหญ่จะมีอายุสั้น บางชนิดมีอายุได้เพียงฤดูกาลหนึ่งเท่านั้น แต่ไม้ดอกบางชนิดมีอายุยืนยาว ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นไม้ยืนต้น เช่น จำปี จำปา กระดังงา เป็นต้นนะครับ ไม้ประดับคือ ไม้ที่มีใบและลักษณะลำต้นสวยงาม เช่น โกสน พลูด่าง สาวน้อยปะแป้ง ฤาษีผสม บอนสี ราชินีหินอ่อน เป็นต้นนะครับ
ค่ะ ไม้ดอกก็หมายถึงพืชที่ปลูกขึ้นเพื่อใช้ประโยชน์จากดอก มีดอกสวยงาม มีทั้งไม้ยืนต้นใหญ่ ไม้พุ่ม และไม้ล้มลุกนะคะ มาดูกัน ไม้ดอกมีอายุสั้น บางชนิดมีอายุเพียงหนึ่งฤดูกาลนะคะ บางชนิดไม้ดอกประเภทยืนต้นก็มีอายุยืนยาวนะคะ นักเรียนรู้จักมีดอกอะไรบ้างเอ่ยนะ ดอกแรกคือดาวกระจาย 2 เบญจมาศ 3 บานชื่น 4 บานไม่รู้โรย 5 คุณนายตื่นสาย ประเภทนี้เป็นไม้อายุสั้นนะคะ ต่อมาไม้ยืนต้นที่มีอายุยืนยาวนะคะ ก็มีจำปี ลีลาวดี เฟื่องฟ้า หางนกยุง ราชพฤกษ์ และก็อีกมากมายนะคะ ค่ะ เรามาดูกันที่ไม้ประดับนะคะ ไม้ประดับก็คือพืชที่ปลูกขึ้นเพื่อใช้ประโยชน์จากรูปร่างรูปทรงสีสันจากลำต้นและใบที่มีความสวยงามนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ นะ ที่เราเห็นนี้มันก็จะมีพลูด่างเนาะ สาวน้อยปะแป้ง มีสับปะรดสี บอนสี อันนี้กล้วยด่างที่กำลังมีกระแสฮิตในขณะนี้เลยนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับเป็นพืชที่มีความสวยงามตามธรรมชาตินิยมปลูกในภาชนะและปลูกในแปลง ซึ่งอาจจะพบเห็นได้ทั่วไปตามอาคารเรือนและสวนสาธารณะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแบบวิเคราะห์เปรียบเทียบนะคะ ระหว่างไม้ดอกไม้ประดับมีความเหมือนและแตกต่างกันยังไงตามแผนภาพความคิด นี้เลยค่ะนะ ไม้ดอกก็คือพืชที่มีดอกสวยงาม ไม้ประดับก็คือพืชที่มี ใบและลำต้นสวยงาม ทั้งสองอย่างนี้ใช้ตกแต่งอาคารบ้านเรือนเหมือนกัน นะคะ
ประโยชน์ของไม้ดอกไม้ประดับ 1. ใช้สร้างความสดชื่นให้แก่ผู้อยู่อาศัยที่มีไม้ดอกไม้ประดับปลูกบริเวณบ้านหรือบริเวณที่พักอาศัย 2. ใช้ประดับตกแต่งอาคารสถานที่ให้เกิดความสวยงาม เช่น การปลูกไม้ดอกไม้ประดับในสวนหย่อมภายในและภายนอกอาคารสถานที่เป็นต้นนะครับ 3. ใช้ในงานพิธีต่างๆ เช่น งานแต่งงานใช้ไม้ดอกไม้ประดับพานรดน้ำสังของคู่บ่าวสาว งานไหว้ครูใช้ไม้ดอกไม้ประดับทำพานไหว้ครู งานศพใช้ไม้ดอกไม้ประดับตกแต่งโลงศพ เป็นต้น 4. ใช้เพิ่มสีสันให้แก่อาหารและเครื่องดื่ม เช่น ขนมช่อม่วงหรือข้าวเกรียบปากหม้อที่มีสีม่วงจากดอกอัญชัน น้ำใบเตยที่มีสีเขียวจากใบเตย เป็นต้น 5. ใช้เป็นยารักษาโรค เช่น ดอกบัวหลวง ใช้ใบอ่อนปรุงเป็นยาบำรุงร่างกายให้สดชื่น ใบแก่ใช้แก้ไข้ บำรุงโลหิต เป็นต้น 6. ใช้เป็นของขวัญของที่ระลึก เช่น กระเช้าดอกไม้หรือแจกันดอกไม้ใช้เป็นของเยี่ยมไข้ผู้ป่วย ช่อดอกไม้ใช้นำไปร่วมแสดงความยินดีในพิธีรับปริญญาบัตรเป็นต้นนะครับ 7. สร้างอาชีพเกี่ยวกับไม้ดอกไม้ประดับ เช่น การจำหน่ายไม้ดอกไม้ประดับทั้งในประเทศและต่างประเทศ ธุรกิจการจัดสวน เป็นต้น
ค่ะ ต่อมาก็เป็นประโยชน์ของไม้ดอกไม้ประดับนะคะ 1. สร้างความสดชื่นให้แก่ผู้อาศัยในบริเวณบ้านและบริเวณที่พักอาศัย 2. ใช้ตกแต่งอาคารสถานที่ 3. ใช้ในงานพิธีและโอกาสต่างๆ เช่นงานแต่งงาน งานไหว้ครู งานศพ 4. ใช้เพิ่มสีสันให้อาหารและเครื่องดื่ม 5. ใช้เป็นยารักษาโรค 6. ใช้เป็นของขวัญของที่ระลึก 7. สร้างอาชีพเกี่ยวกับไม้ดอกไม้ประดับนะคะ อย่างที่กล่าวไปแล้ว ข้างต้น ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะคำสั่งและการบ้านในวันนี้ ครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยสำรวจ นะและพร้อมยกตัวอย่าง ไม้ดอกหรือไม้ประดับที่นักเรียนพบเห็นในบ้าน มาคนละหนึ่งตัวอย่างที่นักเรียนสนใจ แล้วมาวิเคราะห์รูปร่างรูปทรงและประโยชน์ของไม้ดอกไม้ประดับกัน โดยทำเป็นแผนภาพความคิดนะคะ ในตัวอย่างนี้ก็คือ ไม้ดอกดาวกระจาย นักเรียนจะเอาไม้ดอกหรือไม้ประดับก็ได้นะคะ ไม่ให้เหมือนตัวอย่างของครูนะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ วาดรูปสวยๆได้ยิ่งดีค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ